สังกัดพระเอกจีนยางยางปฏิเสธละเมิดข้อกำหนดกักตัว มาลุ้นกันดีกว่าว่าคู่ถัดไปที่จะได้แต่งงานนะคะสำหรับพระนางซีรีส์เกาหลีแต่งในชีวิตจริงตามฮยอนบินไปติดๆ
อ่า ครับ ครับ
กับซนเยจีนะคะเขาบอกกันว่าเป็นคิมอูบินกับชินมินอาจริงหรือเปล่าเอ่ย
อืม อ่า
พูดได้แค่ว่าถ้าข่าวนี้จริงนะคะแฟนๆจะฟินมากค่ะเพราะล่าสุดที่เกาหลีใต้มีการแชร์ประเด็นจากรายการข่าวชื่อดังอย่าง
ครับ
Secret News Room เกี่ยวกับคำทำนายที่ว่าคิมอูบินและชินมินอาคือพระนางระดับซุปตาคู่ถัดไปของแดนกิมจิเกาหลีใต้ที่จะลั่นระฆังวิวาห์ งานนี้ไม่รู้จะเป็นเพราะว่าผลงานซีรีส์เรื่องใหม่อย่าง Our Blues ที่คู่นี้ร่วมแสดงด้วยกันแม้จะไม่ได้คู่กันในเรื่องที่เพิ่งจะลงจอหรือเปล่า แต่ในรายการ Secret Newsroom ทั้งคิมแทจินพิธีกรของรายการรวมทั้งทีมงานและบอดี้การ์ดที่เคยร่วมงานกับคิมอูบินและชินมินอามีการเปิดเผยถึงความเป็นคู่สร้างคู่สมของคู่รักซุปตาแห่งศตวรรษอีกหนึ่งคู่ของวงการบันเทิงเกาหลีใต้ ไม่ว่าจะความโด่งดังมีชื่อเสียงและภาพลักษณ์ที่ดีของทั้งคู่ซึ่งไม่เพียงหล่อสวยสมกันแต่ยังเป็นคู่รักสายบุญโดยชินมินอานั้นช่วยสังคมจนผู้นำเกาหลีใต้ออกเอ่ยปากขอบคุณอยู่บ่อยครั้ง นอกจากนี้ยังปฏิบัติกับทีมงานคนเบื้องหลังอย่างดีมาตลอดที่สำคัญตลอดการคบหาร่วมกันมาเจ็ดปีตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ไม่เคยมีข่าวคราวประเด็นวอกแวกปันใจไปหาใครอื่นและแม้ในเวลาที่ต้องร่วมทุกข์ในช่วงที่ฝ่ายชายต้องรักษาตัวจากมะเร็งโพรงจมูก
อืม
ฝ่ายหญิงก็ต้องคอยก็คอยดูแล support อย่างใกล้ชิดจนกระทั่งคิมอูบินได้หวนกลับมามีผลงานในวงการได้อีกครั้ง จากตรงนี้ในรายการจึงสรุปว่าเมื่อทุกอย่างเข้าที่เข้าทางแล้วก็พร้อมในทุกด้านนี่จึงเป็นพระนางซุปตาคู่ต่อไปที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดที่จะสละโสดถัดจากคู่ของฮยอนบินและซนเยจินรวมทั้งคู่ของชเวแทจุนกับพักชินเฮก่อนหน้านี้ด้วยค่ะ
แหมนี่แฟนผมนี่ภรรยาผมชอบมากคิมอูบินตอนนี้ดูละครคิมอูบินอยู่ที่บอกมีสี่คู่อะไรอะสักอย่างอะ
อืม อืม Our Blues มันมีแปดตอนเอ้ยมันมีแปดเรื่องไม่ใช่แปดตอนก็คือเป็นแต่ละเรื่องแยกกันแต่ว่ามีธีมหลักคืออยู่ที่เกาะเจจู
เออเออ เออ อ๋อเนี่ยจริงๆน่าจะเอาบรรดาเมียผมแล้วก็พวกคุณเนี่ยมาอยู่บ้านเดียวกันนะ
ใช่
เอาจริงๆเออ
พอทุกวันนี้เวลาดูนะ ไลน์คุยกับเพื่อนแกแกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเหมือนมีคนนั่งอยู่ด้วย
แล้วแล้วบอกขอนี่เมียผมถ้าดูอยู่นี่ต้องโดนด่าเลยบอกผมแล้วเมื่อคืนบอกแล้วป่ะเดี๋ยวว่าสิ้นปีนี้ขอกลับบ้านนะ
ต้องไปเกาหลี
อยากไปเกาหลี
ไปด้วยพีทเดี๋ยวหญิงไปด้วย
ถามว่าพูดภาษาเกาหลีเป็นไหม ดูทุกวันพูดไม่เป็นแม้แต่ประโยคเดียวผมก็ไม่เข้าใจว่าดูอะไร
ถ้าลูก แหม
ให้พูดคำว่า my name is Peach เป็นภาษาเกาหลียังพูดไม่เป็นเลยแล้วดูมาเป็นปีๆแล้วเนี่ย
อืมหญิงอิมนิดา
อะไรนะ
หญิงอิมนิดาฉันชื่อหญิง ฉันคือหญิง
อ๋อเออไปสอนเมียผมมาดิ
อย่างน้อยคำเดียว
<laughs> ให้พูดเป็นสักประโยคนึงก็ยังดี
พีทกลับบ้านให้นอนหน้าบ้านนะ ปากดีนัก
บอกว่าเขาไม่ได้ดู
อ๋อเดี๋ยวหญิงบอกเอง <laughs>
อ๋อเยอะโอเค มามามา